สรุปผลการสำรวจแบบสอบถามภาวะเศรษฐกิจจังหวัดระยอง ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ดัชนีรวมชี้วัดเศรษฐกิจจังหวัด ดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจโดยรวมเดือนนี้ขยายตัวจากเดือนก่อน เป็นผลจากการขยายตัวของภาคเกษตรกรรมและภาคอุตสาหกรรมเป็นสำคัญ ด้านดัชนีความเชื่อมั่นภาคประชาชนชะลอลงจากเดือนก่อน เนื่องจากสินค้าอุปโภคบริโภคที่ยังอยู่ในระดับสูง ส่วนดัชนีราคาต้นทุนผู้ประกอบการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน จากราคาต้นทุนการผลิต สำหรับดัชนีความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจภาพรวมในอีก 6 เดือนข้างหน้ามีสัญญาณขยายตัว จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล เช่น โครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัด แต่ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากสภาพภูมิอากาศแปรปรวน การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศ และความผันผวนของเศรษฐกิจโลก รวมถึงเสถียรภาพทางการเมืองในประเทศไทย ผลการสำรวจภาคเกษตร ผลผลิตสินค้าเกษตรโดยรวมขยายตัวตามปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาด เช่น ยางพารา มันสำปะหลัง และสับปะรด สอดคล้องกับด้านราคาสินค้าและกำไรเกษตรกรขยายตัว ตามปริมาณผลผลิตและความต้องการของตลาด ด้านการจ้างงานและรายได้ค่าจ้างยังคงอยู่ในเกณฑ์ดี เนื่องจากมีความต้องการสินค้าเกษตรกรรมที่เพิ่มขึ้น สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคเกษตรภาพรวมมีสัญญาณขยายตัวเพิ่มขึ้น จากแนวโน้มความต้องการสินค้าเกษตรที่เพิ่มมากขึ้น ผลการสำรวจภาคอุตสาหกรรม ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมและผลประกอบการขยายตัวจากเดือนก่อน ตามปริมาณความต้องการสินค้าอุตสาหกรรม และยอดคำสั่งซื้อสินค้าอุตสาหกรรมจากคู่ค้า ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้านการจ้างงานและรายได้ค่าจ้างแรงงานหรือลูกจ้าง ในภาพรวมยังอยู่ในระดับดี จากความต้องการเพิ่มปริมาณผลผลิตของผู้ประกอบการ สำหรับดัชนีแนวโน้มภาคอุตสาหกรรมภาพรวมมีทิศทางขยายตัว จากความต้องการสินค้าอุตสาหกรรมที่มีอยู่อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมบางส่วน มีความกังวลต่อราคาต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ผลการสำรวจภาคบริการ ผลประกอบการและการจ้างงานภาคบริการมีสัญญาณขยายตัว เนื่องจากมีการจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง สอดคล้องกับการจ้างงานภาคบริการที่เพิ่มขึ้น สำหรับดัชนีแนวโน้มธุรกิจภาคบริการภาพรวมมีสัญญาณขยายตัว เนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการคนละครึ่งพลัส ประกอบกับจังหวัดระยอง มีการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ผลการสำรวจค่าครองชีพและต้นทุน ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่ในระดับสูง จากต้นทุนการผลิตหลายชนิดที่เพิ่มขึ้น สำหรับราคาค่าจ้างแรงงานชะลอลงในภาคอุตสาหกรรม เนื่องจากนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการผลิต ส่วนราคาค่าวัตถุดิบและต้นทุนอื่นๆอยู่ในระดับสูง เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดี ราคาพลังงานและค่าขนส่งเพิ่มขึ้น ผลการสำรวจแนวโน้มการจ้างงานและการลงทุนภาพรวม แนวโน้มการจ้างงานมีสัญญาณขยายตัว จากภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรกรรมที่ขยายตัวขึ้น สำหรับแนวโน้มการลงทุนมีสัญญาณขยายตัว จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล เช่น โครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการ โครงการคนละครึ่งพลัส